สวัสดีครับจาก Progresso นะครับ ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหน้านะครับ เป็น nipple รุ่น Monoflow นะครับ เป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ลักษณะทางกายภาพนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่ตัวแม่สุกรนะครับ กดลงไปนะครับ น้ำถึงจะไหลออกนะครับผม ปริมาณน้ำสี่ลิตรต่อนาทีเท่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุนะครับ ว่าผลิตจากสแตนเลส เอส ยู เอส สามศูนย์สี่แท้หรือเปล่านะครับ โดยมีเครื่องมือเหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวมาสาธิตกันเลยนะครับ นี่นะครับ แม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะครับ ทั้งตัว body นะครับ แล้วก็ตัวฝานะครับ ตัวฝาเห็นไหมครับ ฝาแม่เหล็กก็ดูดไม่ติดนะครับ แล้วก็ตัวสปริงนะครับ สปริงแม่เหล็กก็ดูดไม่ติดนะครับ ตัว O-ring นะครับ ผลิตจากยางผสมซิลิโคนเหมือนเดิมนะครับ ป้องกันเรื่องคลอรีนและก็สารเคมีที่ที่ปนมากับน้ำนะครับ ก็คือก็จะอยู่ในสภาพคงทนนะครับ แล้วก็ป้องกันเรื่องของน้ำน้ำรั่วนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นตัวก้านนะครับ ตัวก้านก็ผลิตจากสแตนเลส เอส ยู เอส สามศูนย์สี่ เหมือนเดิมเลยนะครับ ตอนนี้เรามาเทียบกับตัว nipple ของตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ว่าตัวสปริงนะครับ ผลิตจากอะไรนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบโดยใช้แม่เหล็กนะครับ เห็นไหมครับ แม่เหล็กดูดติดแสดงว่าสปริงที่ผลิตจากวัสดุที่เป็นเหล็กนะครับ โอเค ต่อมาฝานะครับ ฝาก็ผลิตจากเหล็กเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว body นะครับ ก็ผลิตจากเหล็กเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเป็นการยืนยันแล้วนะครับว่า nipple รุ่น Monoflow ของ Progresso นะครับ ผลิตจากสแตนเลส เอส ยู เอส สามศูนย์สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่เป็นสนิมแน่นอน อายุการใช้งานคงทนนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปมีอะไรเรามานำเสนอกันใหม่นะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนขอบคุณมากครับ